สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบพอกับช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มละน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ตรงไห้ตรงหน้าตามประสาของคนเฒ่าท่าแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาหว่านเขาคือเก่าครับพี่น้องอยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่า อันนี้ที่หน้าเด้อครับพี่น้องบ่แม่นถนน แห้งๆก็สิ หน้าครับพี่น้องหว่านแห้งๆก็สิมันจังสิได้ผลดีถ้าหว่าน ถ้าหว่านมีน้ำแล้วมันบ่ค่อยเกิดครับ หน้างานนี่เพิ่นโอ้อุดมสมบูรณ์ครับหญ้าก็งาม <laughs> พูดครับ ส่วนเจ้านั่นรถไถ เดินตามครับพี่น้อง ใส่รุ่นเก่าอยู่ เออ ใส่รถใส่ไถรุ่นเก่าครับพี่น้อง แต่งานนี่เพิ่น ได้ได้มารับจ้างเพิ่นคือเก่าครับพี่น้อง โดยทีมงานมาสามอย่าถามสี่ เพราะว่ามาสามคนครับพี่น้องสามคน ทีมงานมาตรฐาน วานเขามือหนึ่งมือหนึ่งจับดากดากขุครับ ครับผม ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้อง ตอนนี้อากาศกำลังดี ลมมาว่อยๆแต่ถามหาฝนน่ะคือสิบ่มีแล้วครับพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าเด้อ สีฟ้าสดใสครับ คลาเคล้าด้วย ก้อนจีฟ้าน้อยๆ จักสิแล้งไปโดนอีกปานใดก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง หน้าแถวบะภาคอีสานเฮานี่ต้องหว่าน หว่านแห้งครับพี่น้องถ้าหว่านหน้าต้มบ่ได้บ่ได้ผลบ่คือหน้าภาคกลางเพราะมันบ่มีน้ำ หว่านแห้งดีอย่างหนึ่งก็คือ เฮาบ่ต้องเอาเขาไปมา บ่ต้องเอาเขาไปแช่มันออกบ่ให้มันงอก เฮาก็ สามารถหว่านเลยครับ หว่านแล้วก็ไถไถถมไถถมแล้วก็ปั่นทับอีกเทื่อนึง โดยทีมงานมาตรฐาน มาสามอย่าถามสี่
อันนี้หญ้ายังนี่คือ ทุบบังไดคือหญ้าคือไว้หญ้าเขาหญ้าเขาคือไว้
ดินกำลังซุ่มพอดีครับพี่น้อง ดินกำลังซุ่ม บ่ถึงว่ากับแห้ง
เพิ่นเอาไว้เขาก็ขอสิบสองถุงปุ๋ย
แต่ถ้าหว่านเขานี่ก็สิเกิดดีครับพี่น้อง หว่านเทิงแล้วก็ไถไถถมไถถมแล้วก็ เอารถปั่นอีกเทื่อ พุ่นครับเพิ่นกำลังไถอยู่ เนาะ
เหลือไว้
เพิ่นกำลังไถครับพี่น้อง
พอขายกันไว้ที่คิดเอา ตัวนั้นเนี่ยก็นั่งไถเดี๋ยวก็คือ มันก็มันจะเรื่องใจดอก มันกำลังมันดีอยู่
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับเหลืออีกหนาหนึ่ง
ใส่
หนาสุดท้าย เดี๋ยวรอทีมงานเพิ่นกำลังนั่งกินน้ำกินทาอยู่ครับ <laughs> ทีมงานกำลังเติมพลัง เติมน้ำมัน เติมเสือเพื่องให้เจ้าของ ไปไหนนอครับมาแต่ทางไหนครับมื้อนี้ มาแต่บ้านไหน
มาตะบานนุ่นมวย
เต้ มาแต่บ้านโนนมวย
เออ
ทีมงานมาตรฐานครับพี่น้อง
บ้านเขาให้สมหมาย
<laughs> ทีมงานมาตรฐาน วานเขามือเดียว มือหนึ่งจับดากดากขุ <laughs> เหลืออีกหนาหนึ่งครับพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว
กินน้ำเจ๊เจ๊ ขม
นี่คือพ่อใหญ่เดิน ลูกหลานเพื่อนพ่อใหญ่เดินเด้อ <laughs> เขา เขาเพิ่นบ่ได้เป่าครับพี่น้อง
สมัครสมัง
วานไปนำกับฝุ่นโอ้ได้ค่ายหลายครับมื้อนี้ ค่ายค่ายเขาครับบ่แม่นบ่แม่นว่าค่ายแนวอื่นได้ค่ายเขา ได้หลายแห้งค่าย
นี่ว่าไงที่ใส่
ก็เอาออกจากกระสอบมาแบ่งใส่ขูถังสีเฮาครับพี่น้อง นี่เตรียมตัวหว่าน โอ้ อีกหน้าเดียวก็จบ งานนี้เมื่อวานบ่ได้เงินครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้แต่เมื่อวานแล้ว <laughs> เมื่อวานบ่ได้เงินได้มื้อนี้
งานชื่อ
ว่าจะปิก
เออ ว่าได้แต่เป็กเพิ่นว่าได้แต่เป็ก เพราะว่าค่าแห้งเพิ่นให้แต่เมื่อวานแล้ว
แต่เป็กเด้อ
อ่าเริ่ม หน้าสุดท้ายแล้วครับพี่น้องหน้าสุดท้ายแล้ว ใกล้สิได้เป็นไทยเป็นลาวแล้วฮะเนี่ย ทีมงานมาสามอย่าถามสี่เพิ่นนะ มาสามคน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ